ปาเลสไตน์เนี่ยมีรายงานผู้เสียชีวิตจากการที่อิสราเอลโจมตีตอบโต้กลับหลังจากที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสบุกอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ทางการปาเลสไตน์ระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเสียชีวิตแล้ว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน โดยในจำนวนนี้เป็นเด็ก หนึ่งพันสามสิบ คนนะครับ มีผู้สูญหายราว หนึ่งพัน คน และมีจำนวนผู้พลัดถิ่นมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ขณะที่ฝ่ายอิสราเอลระบุว่ามีผู้เสียชีวิตที่พบแล้วจากการที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสบุกเข้าไปโจมตีในอิสราเอล แล้วก็สังหารผู้บริสุทธิ์ก่อเหตุรุนแรงต่อชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ฉนวนกาซาเนี่ยมีชาวอิสราเอลเสียชีวิตแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย คน และล่าสุดทางการอิสราเอลเพิ่งยืนยันตัวเลขผู้ถูกจับกุมนะครับ ว่ามีรายงานตัวเลขผู้ถูกจับกุมแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่ทางการอิสราเอลระบุว่าน่าจะมีผู้ถูกจับกุมไม่ว่าจะเป็นชาวอิสราเอล ชาวต่างชาติหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ด้านสันติภาพถูกกลุ่มติดอาวุธฮามาสจับกุมตัวไปก่อนหน้านี้บอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน แต่ว่าก่อนเข้ารายการเมื่อไม่กี่นาทีเองครับ มีการยืนยันล่าสุดจากทางการอิสราเอลบอกว่า คิดว่าจำนวนผู้ถูกจับกุมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้ว และยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ ชัดเจนมากน้อยแค่ไหน เป็นตัวเลข ที่สรุปแล้วหรือเปล่า และยังไม่สามารถยืนยันแน่ชัดด้วยซ้ำว่านี่เป็นจำนวนที่รวมชาวต่างชาติทุกคน ที่ถูกจับกุมไปแล้วหรือยัง เพราะก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆที่จะมีการ ตรวจสอบตัวเลขของชาวต่างชาติที่ถูกจับกุมไปจากกลุ่มติดอาวุธฮามาส ยังมีอีกหลายมุมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็อย่างที่บอกแหละครับ ว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่ามีหลายชาติหลายท่าที ที่ออกมาส่งสัญญาณสะกิดไปที่อิสราเอลค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ว่าการบุกฉนวนกาซานั้นเป็นเรื่อง ที่ทำได้จริงหรือไม่ มันมาจากสัญญาณที่เริ่มจะชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆแหละครับว่าอิสราเอลกำลังเตรียมจะบุกฉนวนกาซาหลังจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประกาศให้พลเรือนปาเลสไตน์ที่อยู่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซารีบอพยพลงใต้นะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการระบุเวลาที่จะปฏิบัติการชัดเจนนะครับแต่ว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ ซึ่งเป็นชื่อที่เราเรียกกองทัพอิสราเอลก็ออกมายืนยันแล้วว่าพวกเขากำลังเตรียมพร้อมที่จะบุกโจมตีกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาด้วยการปฏิบัติการที่ครอบคลุมทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศภายใต้การสนับสนุนของกำลังสำรองหลายแสนคน โดยในตอนนี้ อย่างที่บอกครับว่ายังไม่ทราบแน่ชัด ว่าอิสราเอลจะบุกเมื่อไหร่ แต่ว่ามีการตะเตรียมความพร้อมทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศเอาไว้แล้ว รายงานระบุว่าถึงตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าอิสราเอลจะเริ่มปฏิบัติการนี้เมื่อไหร่ ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการปฏิบัติการครับทำให้ปฏิบัติการที่หลายฝ่ายจับตาว่าจะมีการบุกฉนวนกาซาหรือไม่ เป็นไปอย่างล่าช้าออกไป โดยในตอนนี้เนี่ยคำสั่งที่ออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นคำสั่งให้อพยพ ชาวปาเลสไตน์ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนลงใต้เนี่ยนะครับก็เป็นคำสั่งที่เริ่มมีชาวปาเลสไตน์บางส่วน ลงใต้อพยพลงไปแล้วจริงๆนะครับข้อมูลล่าสุดมีการประเมินว่าน่าจะมีชาวปาเลสไตน์อพยพลงไปแล้วประมาณ หกแสน คน โดยท่าทีของอิสราเอลก็เริ่มทำให้หลายฝ่ายออกมาแสดงความกังวลครับว่านี่อาจทำให้สงครามบานปลายทวีความรุนแรงขึ้นซึ่งก็จะหมายถึงความสูญเสียที่จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพลเรือนนับล้านคนที่อยู่ในฉนวนกาซานะครับ เรื่องนี้แม้แต่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐที่แสดงจุดยืนชัดเจนว่าสหรัฐจะอยู่เคียงข้างและพร้อมให้การสนับสนุนอิสราเอลมาตั้งแต่วันแรกที่กลุ่มฮามาสเปิดฉากโจมตีฉับพลันในพื้นที่ของอิสราเอล ปรากฏว่าล่าสุดท่าทีของประธานาธิบดีไบเดนดูเหมือนจะส่งเสียงเตือน หรือว่าส่งเสียงปรามไปถึงอิสราเอลอีกครั้งครับประธานาธิบดีไบเดนให้สัมภาษณ์กับรายการ sixty Minutes ของสถานีโทรทัศน์ ซี บี เอส เตือนอิสราเอลว่าความพยายามที่จะยึดครองฉนวนกาซาอีกครั้งนั้นจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่แม้เขาจะมองว่าอิสราเอลต้องตอบโต้ต่อสิ่งที่ฮามาสกระทำต่อพวก ประธานาธิบดีไบเดนบอกกับ ซี บี เอส ว่าในมุมมองของพวกเขาสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาก็คือฮามาสแต่อิสราเอลก็ต้องไม่ลืมเหมือนกันว่าองค์ประกอบที่สุดโต่งของฮามาสนั้น ไม่ใช่ตัวแทนของชาวปาเลสไตน์ทั้งหมดครับเขาเลยมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่อิสราเอลยึดฉนวนกาซาคืนมาอีกครั้งแม้ว่าการกำจัดพวกหัวรุนแรงอย่างกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ทางตอนเหนือ หรือว่ากลุ่มฮามาสทางตอนใต้ ประธานาธิบดีไบเดนมองว่านี่จะเป็นเรื่องที่จำเป็นก็ตาม ผู้นำสหรัฐยังบอกด้วยนะครับว่าเขาเชื่อว่ากลุ่มฮามาสจะต้องถูกกำจัดโดยสิ้นเชิงและยืนยันว่าเขายังคงสนับสนุนให้อิสราเอลดำเนินการตอบโต้กลุ่มฮามาสต่อไปแต่ในขณะเดียวกันก็จำเป็นที่จะต้องมีหน่วยงานของชาวปาเลสไตน์และควรจะต้องมีเส้นทางสู่การเป็นรัฐปาเลสไตน์ต่อไป นี่คือท่าทีที่ออกมาจากประธานาธิบดีไบเดนนะครับที่อาจจะถูกมองว่านี่เป็นการปรามอิสราเอลต่อการบุกฉนวนกาซาหรือไม่ย้ำนะครับการบุกฉนวนกาซาของอิสราเอลอิสราเอลให้เหตุผลว่าเป็นไปเพื่อล้างบางกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้สิ้นซากออกจากโลก แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเริ่มมีการตั้งข้อสังเกตแล้วว่าการบุกฉนวนกาซาของอิสราเอลอาจจะมีเป้าหมายแฝงอื่นเช่นการยึดฉนวนกาซาหรือไม่ซึ่งถ้าเป็นการยึดฉนวนกาซาประธานาธิบดีไบเดนผู้นำสหรัฐบอกว่า ถ้าอิสราเอลทำแบบนั้นนี่จะเป็นเรื่อง ที่ผิดพลาด ท่าทีนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ดูมีท่าทีที่คล้อยไปตามกันระหว่างสหรัฐกับจีน แม้ว่าจะไม่ใช่การพูดในข้อความแบบเดียวกัน แม้ว่าจะไม่ใช่การแสดงออกด้วยคำพูดคำเดียวกัน แต่ว่ามีท่าทีคล้อยไปตามกันในบางมิติอยู่เหมือนกัน คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ในฐานะตัวแทนของจีนก็คือในหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนบอกกับเจ้าชายไฟซาลบินฟาฮานอัลซาอุดรัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียระหว่างพูดคุยกันทางโทรศัพท์ ว่าสิ่งที่อิสราเอลกำลังปฏิบัติต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา มากเกินขอบเขตของการป้องกันตัวครับ พร้อมกับเรียกร้องไปยังอิสราเอลให้ยุติปฏิบัติการที่เป็นอันตรายต่อพลเรือนในฉนวนกาซา รัฐมนตรีต่างประเทศจีนระบุว่าจีนไม่เห็นด้วยและขอประณามทุกการกระทำอันเป็นอันตรายต่อพลเรือน และย้ำให้อิสราเอลรับฟังเสียงเรียกร้องทั้งจากสหประชาชาติและประชาคมโลก นอกจากนี้จีนก็ยังเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยุติการดำเนินการใดๆที่จะทำให้สถานการณ์บานปลายจนอาจจะเกิดขึ้น โดยสิ่งที่ควรจะทำในตอนนี้คือการหันหน้ามาเจรจากันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่ก็เป็นท่าทีล่าสุดจากจีนที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าดูเหมือนจะเป็นการส่งเสียงที่แข็งกร้าวไปยังอิสราเอลหลังจากก่อนหน้านี้จีนพยายามเสนอตัวเป็นคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยความขัดแย้งรอบล่าสุดในตะวันออกกลาง โดยที่ผ่านมาจีนก็พยายามไปพูดคุยกับผู้นำหรือผู้แทนระดับสูงของหลายประเทศ เพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับวิกฤตในฉนวนกาซา โดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐมนตรีต่างประเทศจีนเพิ่งโทรศัพท์คุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนครับ เป็นการพูดคุยในขณะที่นายบลิงเคนระหว่างอยู่ในการเยือนซาอุดิอาระเบีย โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้ออกมาเปิดเผยการพูดคุยในครั้งนี้ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐและจีนเห็นพ้องกันครับว่าทั้งสองประเทศควรมีบทบาทร่วมกันในการหยุดยั้งความรุนแรงไม่ให้ขยายวงกว้างออกไปกว่านี้ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยังได้ย้ำกับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนด้วยนะครับว่าสหรัฐสนับสนุนสิทธิ์ของอิสราเอลในการปกป้องตนเองและขอเรียกร้องให้ฮามาสยุติการโจมตีพร้อมทั้งปล่อยตัวประกันทั้งหมดทันทีขณะเดียวกันสหรัฐก็พร้อมให้สนับสนุนสหประชาชาติให้มีบทบาทผ่อนคลายสถานการณ์และมอบความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรม ขณะเดียวกันครับไปดูท่าทีเรื่องนี้ของฝั่งจีนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐและจีนคุยกันนะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงแถลงข่าวที่ออกมาเป็นแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐไปแล้วเราไปดูแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศจีนในเรื่องนี้นะครับกระทรวงการต่างประเทศจีนเผยแพร่แถลงการเรื่องการหารือระหว่างนายหวังอี้กับนายแอนโทนีบลิงเคนโดยระบุว่าจีนก็เห็นด้วยว่าทุกประเทศมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการปกป้องอธิปไตยของตัวเองแต่ก็ ต้องดำเนินการใดๆที่จะต้องไม่ส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ รัฐมนตรีต่างประเทศจีนยังย้ำด้วยนะครับว่าจีนสนับสนุนหลักการสองรัฐเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของอิสราเอลและปาเลสไตน์และความมีเสถียรภาพในตะวันออกกลางโดยรัฐมนตรีต่างประเทศจีนระบุว่าหากปราศจากการปรองดองระหว่างชาติอาหรับกับอิสราเอลแล้วสันติภาพในตะวันออกกลางก็อาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมเรียกร้องให้มีการประชุมสันติภาพระหว่างประเทศโดยเร็วที่สุดเพื่อหาทางออกในวิกฤตของ ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เกิดขึ้นในตอนนี้แล้วนะครับ หลังจากที่ความขัดแย้งปะทุรุนแรงมากขึ้นไปทุกที ผมคิดว่าเรื่องนี้ชวนคุยกันได้นะครับ ว่าเรื่องนี้ จีนกับสหรัฐเท่าที่ทุกคนฟังความเห็นมาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทั้งสองฝ่าย คล้อยตามกันนะครับ ทุกคนเห็นด้วยกับข้อสรุปนี้หรือเปล่าชวนคุยกันแบบนี้ก็ได้นะครับ ดูเหมือนว่าสหรัฐกับจีนเห็นคล้อยตามกันหรือไม่แน่นอนนะครับท่าทีที่ออกมาของสหรัฐและจีน ต่างกันในเชิงของข้อความคำพูดแต่ว่าทิศทางในการมองสถานการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่อิสราเอลอาจจะบุกฉนวนกาซาหรือไม่ทุกคนมองว่าสหรัฐกับจีนมองเรื่องนี้คล้อยตามกันไปหรือเปล่านี่ไม่รวมนะครับการที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐและจีน คุยกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็เห็นพ้องกันในเรื่องที่ทั้งสองประเทศจะต้องเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเจรจาหรือว่าพูดคุยทำให้สถานการณ์เกิดสันติภาพขึ้นมาด้วยทีนี้เนี่ยทำไมถึงเกิดข้อเรียกร้องในเชิงของความกังวลที่อิสราเอลจะบุกฉนวนกาซา สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับในวันนี้ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าอิสราเอลยังไม่บุกฉนวนกาซาเต็มรูปแบบเต็มรูปแบบในที่ที่นี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอิสราเอลได้มีการเตรียมกำลังบุกทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศ ในวันนี้ภาพที่เราเห็นก็คือมีการโจมตีทางอากาศเข้าไปในฉนวนกาซามีการยิงจรวดเข้าไป แล้วก็มีรายงานถึงกำลังพลบางส่วนที่เข้าไปเปิดปฏิบัติการในพื้นที่ของฉนวนกาซาในวงจำกัด แต่ไม่ใช่ภาพของการบุกเต็มรูปแบบการบุกเต็มรูปแบบของอิสราเอลยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ แต่ก็เป็นการคาดการณ์แหละครับว่าการบุกเต็มรูปแบบอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือไม่แต่ถึงแม้จะยังไม่บุกเต็มรูปแบบนั้นก็เริ่มมีสัญญาณของวิกฤตมนุษยธรรมเกิดขึ้น ในฉนวนกาซาแล้วนะครับเรื่องหนึ่งที่ออกมาก็คือปฏิบัติการที่เป็นมาตรการก่อนหน้า ตัดน้ำตัดไฟตัดอาหารในฉนวนกาซาส่งผลให้เชื้อเพลิงในฉนวนกาซาร่อยหรอและล่าสุดมีการประเมินออกมาอย่างนี้นะครับว่า ในอีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย เชื้อเพลิงสำรองที่ใช้ในโรงพยาบาลภายในฉนวนกาซา จะหมดลงนะครับ นั่นหมายความว่าการรักษาในโรงพยาบาลที่อยู่ในฉนวนกาซา อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเชื้อเพลิงในการปั่นไฟ เพื่อ รองรับการทำงานของโรงพยาบาลแล้ว นี่จะนำไปสู่เรื่องของวิกฤตมนุษยธรรมทันทีนะครับ คำสั่งที่ออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่ใช่คำสั่งที่จะเป็นปฏิบัติการบุก แต่ว่าอิสราเอลได้มีการสั่งการ ให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา อพยพตัวเองลงใต้นะครับ เดี๋ยวเราเอาแผนที่ที่เราทำไว้ขึ้นมานะครับ เป็นแผนที่ที่เราอาจจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าแผนที่ในตอนนี้เป็นอย่างไร สิ่งที่เห็นอยู่ข้างบนก็คือพื้นที่ที่ถูกเขียนเป็นสีแดงเนี่ยนะครับ สีแดงเนี่ยก็คือพื้นที่ที่ถูกระบุโดยทางการอิสราเอล ให้อพยพให้ชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเนี่ยอพยพลงใต้มา พื้นที่ตรงนี้เนี่ยครอบคลุมเมืองที่เป็นเมืองใหญ่ในฉนวนกาซาหลายเมือง แล้วเราไม่ต้องพูดถึงความหนาแน่นของประชากรในฉนวนกาซาที่ถูกระบุว่าเป็นดินแดนเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางการอิสราเอลสั่งอพยพชาวปาเลสไตน์ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่สีแดง ลงใต้มาครับ มีการคาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะมีชาวปาเลสไตน์อยู่ในพื้นที่สีแดงเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน ในตอนนี้มีรายงานล่าสุดเป็นการประเมินว่าน่าจะมีชาวปาเลสไตน์อพยพอย่างเร่งด่วน ลงมาพื้นที่ภาคใต้ประมาณ หกแสน คนแล้ว นั่นหมายความว่าแม้ว่าจะเป็นการอพยพลงมา หกแสน คนแล้ว แต่ว่ายังเหลือพลเรือนประชาชนชาวปาเลสไตน์อีก ห้าแสน คนที่ยังไม่มีการอพยพลงมานะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ในตอนนี้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ถูกตัดน้ำ ตัดไฟ ตัดเชื้อเพลิง แต่อย่างไรก็ตามในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานระบุแบบนี้นะครับว่าได้มีการเปิด วาล์วน้ำ ก็คือมีการเปิดให้น้ำสามารถ เข้าไป ในฉนวนกาซาในพื้นที่ทางภาคใต้ได้อีกครั้ง เป็นรายงานที่ระบุออกมาโดยระบุว่าอิสราเอลเหมือนจะเปิดวาล์วน้ำ ให้น้ำสามารถเข้าไปในพื้นที่ทางภาคใต้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะต้องการที่จะให้ ประชาชนย้ายลงมาในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีน้ำนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแผนการอพยพลงใต้ที่เป็นคำสั่งอพยพจากทางการอิสราเอลต่อชาวปาเลสไตน์เนี่ยก็ถูกมองว่าจะเป็นคำสั่งเพื่อต้อนประชาชนชาวปาเลสไตน์ลงมาอยู่ในพื้นที่ใกล้กับจุดผ่านแดนราฟา ทุกคนเห็นจุดผ่านแดนราฟาใช่ไหมครับ จุดผ่านแดนนี้เราพูดถึงมาหลายวันแล้ว เป็นจุดผ่านแดนระหว่างฉนวนกาซากับอียิปต์ เป็นจุดผ่านแดนเดียวของฉนวนกาซาที่อิสราเอลไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เพราะว่าเป็นจุดผ่านแดนที่ ติดกันระหว่างฉนวนกาซากับอียิปต์ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่อียิปต์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ และที่ผ่านมาดูเหมือนว่า อียิปต์ ไม่ค่อยอยากจะเกี่ยวข้องเรื่องนี้เท่าไหร่นักครับ เพราะว่ามีรายงานว่า ในตอนนี้เนี่ย ทางการอียิปต์กำลังถูกพูดคุยหลายชาติไปพูดคุยกับทางการอียิปต์ ขอให้มีการเปิดจุดผ่านแดนราฟานะครับ รายงานล่าสุดออกมาก็คือ อาจจะมีการเปิดจุดผ่านแดนราฟาเพื่อให้เป็นพื้นที่ในการอพยพ ชาวปาเลสไตน์ เข้าไปในอียิปต์ แต่ว่าการเปิดนั้นดูเหมือนว่าจะมีเสียงทัดทานจากทางฝ่ายอียิปต์ มาค่อนข้างนานครับ ฝ่ายอียิปต์มีข้อกังวลในเรื่องนี้ เพราะอียิปต์เหมือนจะไม่ค่อยต้องการรับ ชาวปาเลสไตน์ที่อาจจะไหลทะลัก ผ่านจุดผ่านแดนนี้แล้วเข้าไปเป็นผู้อพยพ จำนวนมากในดินแดนของอียิปต์ มีรายงานแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้อียิปต์ได้มีการยกระดับทางการทหารบริเวณจุดผ่านแดนราฟาหวั่นว่าผู้อพยพชาวปาเลสไตน์จะทะลัก ออกจากฉนวนกาซาแล้วเข้าไปเป็นผู้อพยพ ในประเทศอียิปต์ ซึ่งที่ผ่านมาทางการอียิปต์แสดงจุดยืนแบบนี้นะครับ ทางการอียิปต์แสดงจุดยืนว่าการขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากบ้านตัวเองในฉนวนกาซาเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็ชี้ไปที่อิสราเอลว่าอิสราเอลควรการันตีความปลอดภัยของชาวปาเลสไตน์ ให้สามารถอยู่ในดินแดน ของฉนวนกาซาได้ไม่ใช่ออกมาตรการในลักษณะที่อาจจะเป็นการผลักให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ย้ายเข้าไปในอียิปต์ครับ มีรายงานระบุว่าทางการอียิปต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงมีความกังวลมากเลยนะครับ ถ้าสมมุติเกิดกรณีที่มีชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทะลักผ่านจุดผ่านแดนราฟาแล้วกลายเป็นผู้อพยพในอียิปต์ มันอาจจะเกิดปัญหาใหญ่ให้กับอียิปต์ ถึงขั้นเป็นปัญหาวิกฤตในอียิปต์เอง และก็มีความกังวลว่าผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ที่ทะลักมาจากฉนวนกาซานั้น อาจจะไม่ต้องการกลับไป ที่ฉนวนกาซาอีกต่อไป และนั่นจะทำให้มีชาวปาเลสไตน์อยู่ในดินแดนอียิปต์ในฐานะผู้อพยพจำนวนมากนะครับ ทีนี้เนี่ย อียิปต์ก็เลยมีความกังวล เรื่องของการเปิดจุดผ่านแดนราฟาเป็นอย่างมากนะครับ รายงานล่าสุดอย่างที่บอกไปนะครับ ว่ามีแนวโน้มที่ทางการอียิปต์จะเปิดจุดผ่านแดนราฟาให้ ชาวปาเลสไตน์ที่ในอยู่ในฉนวนกาซาเข้าไปที่อียิปต์เพื่อหนีภัยได้ แต่ว่าการเปิดนี้ก็ยังมีรายงานว่าอาจจะเป็นการเปิดที่มีเงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่าก็อย่างเช่นอาจจะมีการเปิดจริง อาจจะสามารถ ให้ชาวปาเลสไตน์เข้าไปที่จุดผ่านแดนราฟาได้จริง แต่ชาวปาเลสไตน์ที่สามารถผ่านจุดผ่านแดนราฟาเข้าไปยังอียิปต์ได้นั้น อาจจะต้องเป็นชาวปาเลสไตน์ ที่ถือหนังสือเดินทาง ของประเทศใดประเทศหนึ่ง ไม่ใช่ชาวปาเลสไตน์ ทั้งหมดหรือไม่ นี่แหละครับ โดยผู้นำอียิปต์ประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลซีซีประธานาธิบดีอียิปต์ก็ยังคงยืนยัน ว่าในตอนนี้จุดยืนของอียิปต์ที่สำคัญที่สุดก็คือชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ต้องอยู่ใน ดินแดนของตัวเองนะครับ และนี่ก็ดูจะเป็นเสียงที่สอดคล้องกับอีกหลายชาตินะครับ เช่นรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีที่ยังยืนยันว่าเขาเสนอให้อิสราเอลยังคงต้องดำเนินการภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ และอย่าดำเนินมาตรการที่ดูเหมือนจะเป็นการผลักดันชาวปาเลสไตน์ ให้ไปสู่ดินแดนของอียิปต์ แต่คำถามก็คืออิสราเอลจะทำแบบนั้นหรือไม่ อย่างที่บอกนะครับ เป้าหมายที่ทางการอิสราเอลบอกว่าอาจจะเปิดปฏิบัติการทางการทหารในฉนวนกาซา เป้าหมายที่บอกก็คือ การทำลายล้างกลุ่มติดอาวุธฮามาสให้สิ้นซาก แต่เราหลายคนหลายฝ่ายไม่แน่ใจถึงเป้าหมายที่ไม่ได้บอกว่าอิสราเอลกำลังจะยึดฉนวนกาซาหรือไม่ เพราะอะไรครับ เพราะว่าพอพูดถึงเงื่อนไขนี้ พอพูดถึงเป้าหมายที่ไม่ได้บอกนี้เนี่ย แม้ว่ารัฐบาลอิสราเอลจะออกมาปฏิเสธนะครับว่าอิสราเอลไม่ต้องการที่จะยึดฉนวนกาซา แต่ก็มีรัฐมนตรีของอิสราเอลหลายคน ที่แสดงท่าทีออกมาแล้วอาจจะพอตีความได้ว่าเป็นไปในลักษณะนั้นนะครับ คนหนึ่งก็คือรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลเองนะครับ ที่ออกมาระบุว่าปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลที่มีต่อฉนวนกาซาเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในฉนวนกาซา รัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีอิสราเอลอีกคน ก็ออกมาระบุแบบนี้นะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ กาซาจะต้องมีขนาดเล็กลง เมื่อสิ้นสุดสงครามครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่ทำให้ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ว่าเป็นภาพที่หลายฝ่ายดูมีความกังวลจริงๆ ว่าสถานการณ์ที่ อิสราเอลอาจจะบุก ฉนวนกาซานั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าการกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธฮามาสอาจจะเป็นเรื่อง ของการบุกเพื่อยึดฉนวนกาซาเพื่อยึดดินแดน ของฉนวนกาซาหรือไม่ ความน่ากลัว ยังมีมากกว่านั้นอีกนะครับ ไม่ใช่แค่ฉนวนกาซา จำสามโจทย์ที่เราตั้งเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ไหมครับ โจทย์หนึ่งก็คืออิสราเอลจะบุกฉนวนกาซาหรือไม่ โจทย์นี้เราจับตาอยู่ โจทย์ที่สอง มันจะมีสมรภูมิความรุนแรงอื่นๆที่เกิดขึ้นในอิสราเอลหรืออีกอยู่อีกหรือไม่ มีความกังวลถึงการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ที่มีฐานอยู่ในเลบานอน ซึ่งติดอยู่กับอิสราเอลทางภาคเหนือ และโจทย์ที่สาม มีความกังวลว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้จะลุกลามบานปลายเป็นสงครามในภูมิภาคเป็นสงครามในตะวันออกกลางอยู่หรือเปล่า สามโจทย์นี้เรายังต้องพูดถึงอยู่นะครับ เพราะว่ามีความกังวล ออกมาแบบนั้นจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ความรุนแรงการปะทะกันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ฉนวนกาซาครับ แต่ว่าไปเกิดขึ้น บริเวณที่เป็นชายแดนทางภาคเหนือของอิสราเอลติดกับเลบานอน ซึ่งเป็นการปะทะกันระหว่าง กองทัพอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ด้วย เรื่องนี้ ทางการสหรัฐออกมายอมรับเลยครับว่า มีความกังวลจริงๆว่าสถานการณ์ในตอนนี้อาจบานปลายเป็นสงครามในตะวันออกกลางได้ โดยคนที่ออกมาพูดก็คือนายเจคซัลลิแวนครับที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐ ให้สัมภาษณ์ระบุว่ากรณีที่เกิดขึ้นกำลังมีความเสี่ยงที่สถานการณ์จะยกระดับโดยเฉพาะถ้าพูดถึงสถานการณ์ทางภาคเหนือของอิสราเอล ในส่วนที่เป็นพรมแดนติดกับเลบานอนครับ ตรงนี้เนี่ยทางการอิสราเอลขู่ว่าอาจมีการโจมตีเลบานอนนะครับหากกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ยังเดินหน้าโจมตีพื้นที่พรมแดนทางตอนเหนือของอิสราเอลซึ่งกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่อิหร่านอยู่เบื้องหลังอย่างชัดเจนมีการคาดการณ์นะครับว่านี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลสหรัฐตัดสินใจส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้าไปประจำการในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ใกล้กับอิสราเอลเพิ่มเติมอีกหนึ่งลำเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐประชิดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสองลำแล้วนะครับซึ่งนอกจากการส่งไปเพื่อภารกิจของการช่วยอพยพพลเมืองอเมริกันแล้ว ก็มีการพูดถึงว่าการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินไปประชิดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนี่เป็นความเตรียมพร้อมเพื่อป้องกันและอาจพูดได้ว่านี่เป็นท่าทีของสหรัฐเพื่อคุมเชิง ไม่ให้ฝ่ายใดๆก็ตามทั้งที่เป็นตัวละครระดับรัฐ และเป็นตัวละครที่ไม่ใช่รัฐ ก่อเหตุอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นการยกระดับสงครามไปสู่สงครามระดับภูมิภาคได้ คำถามก็คือตัวละครระดับรัฐ หรือว่าตัวละครที่ไม่ใช่รัฐที่สหรัฐมีความกังวลว่าอาจจะดำเนินมาตรการที่อาจจะยกระดับ จนสงครามลุกลามเป็นระดับภูมิภาคคือใคร ตัวละครที่ไม่ใช่รัฐแน่นอนนะครับกลุ่มติดอาวุธฮามาสแน่นอนนะครับว่าฮิสบอลเลาะห์ แต่ว่าตัวละครที่เป็นระดับรัฐล่ะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตอนนี้สหรัฐกำลังกังวลท่าที ของอิหร่านนะครับนี่เป็นท่าทีที่สหรัฐกำลังจับตาอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเมื่อวานนี้เองครับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเพิ่งออกมาเตือนว่าหากอิสราเอลไม่หยุดการกระทำที่อิหร่านชี้ว่าเป็นความโหดร้ายป่าเถื่อนอิหร่านก็จะไม่ขอเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์อีกต่อไป รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านยังระบุด้วยนะครับว่าหากสงครามขยายวงกว้างออกไปความเสียหายและความเจ็บปวดก็จะต้องขยายวงไปถึงสหรัฐอเมริกาด้วย และในอีกมุมหนึ่งครับเป็นอีกมุมที่สะท้อนให้เห็นว่าความกังวลว่าสงครามจะลุกลามบานปลายเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าท่าทีของรัฐบาลสหรัฐดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ท่าทีของการคุมเชิงเตรียมการรับมือเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าจะมีนักการเมืองอเมริกันจำนวนหนึ่งที่มีความพร้อมมีความพยายามในการเตรียมความพร้อมแล้ว ว่าหากวันหนึ่ง สหรัฐจะต้องทำสงครามกับอิหร่าน ผลที่ได้ก็คือต้องลบอิหร่านออกจากการเป็นประเทศที่อยู่ในอุตสาหกรรมน้ำมัน ออกไปให้ได้ มีนักการเมืองอเมริกันคิดถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเพราะว่ามีความเคลื่อนไหวจากสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐหลายคนที่เดินหน้าผลักดันให้สหรัฐ สนับสนุนอิสราเอลแบบเร่งด่วนหนึ่งในนั้นคือบรรดาสมาชิกวุฒิสภาสายเหี่ยวที่มองว่าจะสนับสนุนให้สหรัฐเปิดปฏิบัติการทางการทหารต่อต้านอิหร่าน หากวันใดก็ตามที่อิหร่านบุกอิสราเอลโดยระบุถึงเป้าหมายว่าต้องการให้อิหร่านหลุดออกจากธุรกิจ น้ำมันไปให้ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นเรื่องที่หลายคนกำลังกังวลว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่แรกสุด คือกลุ่มติดอาวุธฮามาส นำกำลังบุกเข้าไปในอิสราเอลก่อเหตุรุนแรงและทำให้มีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บผู้สูญหาย และผู้ถูกจับกุมจำนวนมากเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา นำไปสู่การปฏิบัติการโต้ตอบของอิสราเอล โจมตีทางอากาศ และก็ระบุว่ากำลังเตรียมความพร้อมในการบุกฉนวนกาซารอบใหญ่ ภาพมันกำลังลุกลามบานปลาย ว่าอิสราเอลอาจจะกำลังมีพื้นที่ปะทะจุดอื่นทางตอนเหนือของอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ซึ่งประกาศเป็นพันธมิตร กับฮามาส ภาพมันอาจบานปลายเป็นสงครามระดับภูมิภาค และไม่ใช่ภาพที่เราคิดกันเลื่อนลอยนะครับกลายเป็นภาพที่ดูเหมือนว่าทุกคนจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสหรัฐ ที่มีการคุมเชิงเตรียมการ หรือแม้กระทั่งมีนักการเมืองอเมริกันเริ่มพูดถึงท่าทีของสหรัฐแล้ว หรือแม้กระทั่งอีกฝ่ายก็คืออิหร่าน ก็บอกเหมือนกันว่า หากอิสราเอลกระทำการใดๆที่ลุกลามบานปลาย จนมองว่าเป็นการโจมตีชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา อิหร่านก็บอกเลยว่าอิหร่านจะไม่เป็นผู้สังเกตการณ์ ในเรื่องนี้ต่อไป นี่เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นต่อสถานการณ์สงครามในฉนวนกาซาตอนนี้นะครับ นี่เป็นความกังวลครั้งใหญ่ที่มีวิกฤตมนุษยธรรมซ่อนแฝงอยู่ นี่เป็นความกังวลที่มีชาวปาเลสไตน์ สองล้านสามแสนคน ที่อาจบอกได้ว่าพวกเขากำลังเป็นตัวประกันของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาส ที่อาจลามไปเป็นสถานการณ์ระดับภูมิภาคนะครับ นี่แหละครับคือความกังวลต่อเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ ย้ำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วกระทบกับคนไทยจริงๆ วันนี้มีผู้เสียชีวิตที่เป็นคนไทยเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนตามการเปิดเผยของนายกรัฐมนตรีนะครับ ตัวเลขล่าสุดที่แรงงานไทยเสียชีวิตจากเหตุกลุ่มติดอาวุธฮามาสบุกเข้าไปในอิสราเอล มีแรงงานไทยคนไทยเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเก้า คน บาดเจ็บ สิบหก คน มีจำนวนผู้ถูกจับกุมเข้าใจว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด คน รายงานผู้ประสงค์กลับบ้าน เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน และรายงานผู้ไม่ขอกลับประเทศ เก้าสิบเก้า คน
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.